จัดบ้านรับโชค อยู่แล้วรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ นี่ก็ถือว่าอยู่ในเดือนท้ายปีแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าการจัดบ้านรับโชค อยู่แล้วรวย อยู่แล้วเฮงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรกันบ้าง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะคะ การตกแต่งบ้านตามความหลัก ซึ่งเป็นความเชื่อ แล้วแต่บุคคลนะคะ ที่เชื่อกันว่า หากเราจัดถูกต้องตามหลักแล้ว ชีวิตของเราก็จะมีความสุข ความเจริญ เป็นมงคลกับชีวิต บ้านที่เราอยู่อาศัย ก็ร่มเย็นเป็นสุข เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน ธุรกิจการงานรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ หนึ่ง หน้าบ้านต้องเปิดโล่งรับทรัพย์นะคะ หลายๆบ้านที่มักมีของกองอยู่หน้าบ้าน โดยเฉพาะรองเท้า คือข้อเสียในการกีดกันโชคลาภ เพราะบริเวณหน้าบ้าน โดยเฉพาะร้านที่ตรงกับหน้าประตู เปรียบเสมือนโต๊ะที่วางกับข้าว สำหรับป้อนเข้าปาก ส่วนประตูก็เปรียบเสมือนปากที่รอรับอาหาร หรือว่าพลังงานดีๆนั่นเอง หากเราวางของกีดขวางหน้าบ้านหน้าประตู ก็เหมือนถูกขวางปาก ไม่ให้รับอาหารเต็มที่ ทำให้เราเองกินได้น้อย โชคลาภก็น้อยตามไปด้วย หากจำเป็นต้องมีของวางจริงๆ ก็ควรวางให้อยู่ด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าใส่ตู้เก็บให้เรียบร้อยมิดชิด ไม่ให้กีดขวางด้านหน้า และที่สำคัญไม่ควรอยู่เหนือลมนะคะ เพราะลมจะพากลิ่นไม่พึงประสงค์ เข้ามาในบ้าน ซึ่งถือเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะคะ ดังนั้นหน้าบ้านของเราควรโล่งโปร่ง ให้ลมเข้ามาได้ดีนะคะ สอง เรียกเงินเรียกทองด้วยการเปิดประตูหน้าต่าง การเปิดประตูหน้าต่างเพื่อเรียกเงินทอง ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งวันนะคะ สำหรับบ้านบางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนมาก ต้องเปิดแอร์ ก็ควรเปิดประตูหน้าต่าง ระบายอากาศในช่วงเช้าๆ เพื่อรับมวลอากาศใหม่ๆ ที่บริสุทธิ์เข้ามาในบ้าน ซึ่งเป็นการสะสมพลังงานดีให้บ้านของเรา สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แนะนำให้เปิดประตูหน้าต่าง ในขณะที่เริ่มเปิดแอร์ สัก ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อความชื้นที่สะสมอยู่ในแอร์ และเชื้อโรคที่คงค้าง ได้รับการระบายออกไปก่อน แล้วค่อยรับอากาศใหม่ เข้ามาในบ้านของเราค่ะ เมื่อมีลมก็จะมีโชค เพราะลมนำพาออกซิเจนเข้ามา เพิ่มความสดชื่นให้แก่บ้าน และความปลอดโปร่ง ให้เข้ากับบ้านของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สาม เปิดแสงสว่างส่องทางเข้าบ้าน แสงสว่าง คือพลังหยาง หรือการเคลื่อนไหว หากคุณรู้สึกว่า นิ่งๆ เอื่อยๆ โชคลาภก็ไม่ถูกกระตุ้น ถ้าจัดบ้านให้มีความเป็นอย่างมากเกินไป ก็จะส่งผลให้บรรยากาศในบ้าน เคร่งเครียด อยู่ไม่สุข ดังนั้น ควรเลือกไฟให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่ใช้งาน จะได้เสริมทั้งโชค และอยู่บ้านอย่างมีความสุขด้วย หากบริเวณที่เราชอบอ่านหนังสือ หรือมุมแต่งหน้า ควรใช้ไฟขาว จะได้ไม่หลอกตา และไม่เสียสายตาค่ะ ส่วนมุมที่เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ก็อาจจะเป็นสี warm light เพื่อรู้สึกผ่อนคลาย ไม่เคร่งเครียดมากเกินไปนะคะ ที่สำคัญ พื้นที่ต้องมีไฟสว่างเพียงพอในตำแหน่งทางเดินต่างๆ ซึ่งเป็นเหมือนการนำทางพลังไปในทุกๆที่ และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ สี่ จัดวางเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สำหรับปีใหม่นี้ เราหามุมนั่งเล่นในบ้าน เป็นที่ที่สมาชิกครอบครัวทุกคนพูดคุยปรึกษากัน ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ควรจัดให้ล้อมวง หรือชิดกัน เพื่อง่ายต่อการพูดคุยกันนะคะ ไม่ควรจัดชิดผนังทั้งหมด เพราะจะเป็นการเพิ่มระยะห่าง และทำให้สมาชิกแต่ละคนอยู่ในมุมของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำ คือการปูพรม รองพื้นเฟอร์นิเจอร์ ไม่จำเป็นต้องวางเฟอร์นิเจอร์ทั้งตัวไว้พรมก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อย ควรให้ขาด้านใดด้านหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ อยู่บนพรมเท่านั้นเองค่ะ ห้า เลือกของตกแต่งบ้านตามธาตุของเรานะคะ ในวิชาโหราศาสตร์จีน เชิงวิชาการ เรามองทุกสิ่งรอบตัวเป็นธาตุ รวมถึงทิศทางต่างๆด้วย ดังนั้นการตกแต่งบ้านให้รับโชค รับเงินรับทอง จึงควรทำระบบธาตุในบ้านของเรา เกิดความสอดคล้อง ทั้งก่อให้เกิด และถ่ายเท เพื่อความสมดุลของพลังงานทุกๆส่วนในบ้านค่ะ นอกจากจะช่วยส่งเสริมโชคลาภแล้ว ยังช่วยให้ผู้อยู่อาศัย มีสุขภาพที่ดี มีความรักใคร่สามัคคีกันอีกด้วย ซึ่งในทิศเหนือเป็นทิศธาตุน้ำ ควรตกแต่งด้วยน้ำพุ หรือวัตถุทรงโค้ง ทรงกลม รูปคลื่น หรือใช้สีฟ้า น้ำเงิน เทาดำ ห้ามใช้สีเหลือง สีส้ม สีครีม สีน้ำตาลตกแต่งบ้านเด็ดขาดนะคะ ทิศใต้ เป็นทิศธาตุไฟ ควรประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ ต้นไม้ วัตถุทรงสูง ทรงกระบอก ทรงพีระมิด หรือใช้สีแดง ชมพูเขียว ห้ามใช้สีฟ้า น้ำเงิน เทาดำ ตกแต่งบ้านเด็ดขาดนะคะ ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศธาตุไม้ ควรตกแต่งด้วยต้นไม้ น้ำพุ วัตถุทรงสูง หรือว่าใช้สีเขียว สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเทา สีดำ ห้ามใช้สีเงินและสีทอง สีโลหะต่างๆ ตกแต่งบ้านเด็ดขาดค่ะ ทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศธาตุทอง ควรตกแต่งด้วยโลหะ ทรงกลมแวววาว เซรามิก เครื่องปั้นดินเผา สีเงิน สีทอง น้ำตาลครีม ส้มโอรส แต่ห้ามใช้สีแดง สีชมพู ตกแต่งบ้านในทิศทางนี้โดยเด็ดขาดค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ นับว่าเป็นธาตุดิน ควรตกแต่งด้วยเซรามิก เครื่องดิน เครื่องปั้นดินเผา สีเหลือง สีส้ม น้ำตาลครีม โอรสแดงชมพู ห้ามใช้สีเขียว ตกแต่งในบ้านเด็ดขาดนะคะ ข้อหก ข้อสุดท้ายในการจัดเตรียมบ้านนะคะ ก็คือการเก็บกวาดบ้านเตรียมรับโชคลาภค่ะ พื้นที่ในบ้านของเราบางครั้งอาจจะรกรุงรังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อสิ้นปีใกล้จะปีใหม่แล้ว เราควรจะจัดสมัยนะคะ และมักจะทำลายพลังงานและนำความไม่มั่นคงเข้ามาสู่บ้านด้วย ดังนั้นควรจัดการทำความสะอาดพื้นที่เหล่านี้ให้เรียบร้อย และเพิ่มต้นไม้ดอกไม้เพื่อปรับพื้นที่ให้อากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ ควรมีน้ำพุมาตกแต่งด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าน้ำพุถือว่าเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง ซึ่งช่วยสร้างพลังงาน ความเจริญรุ่งเรือง แล้วยังเป็นสัญลักษณ์ของเงินทองอีกด้วยค่ะ นี่ก็คือการจัดบ้านนะคะ สำหรับเรียกโชคลาภ และที่สำคัญนะคะ ที่เราขาดไปไม่ได้เลยก็คือ สิ่งของมงคล เครื่องราง ที่เรานับถือและศรัทธานำมาตั้งไว้บริเวณบ้าน ให้เข้ากับบ้าน แล้วเราเองก็จะมีความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิต เป็นการเรียกโชคลาภ เงินทองให้ไหลมาค่ะ ให้ไหลมาเทมาอย่างแน่นอนนะคะ รับรองว่า หากปีใหม่นี้เราจัดบ้านได้ถูกต้อง และตกแต่งบ้านด้วยตามหลัก จะช่วยดึงดูดความมั่นคง ร่ำรวยมาสู่คนในบ้านได้นะคะ อยู่แล้วรวยตลอดปีตลอดไป สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ Ketnoi Channel ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกัน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ